สวัสดีเด้อจ้า เอื้อยตุ๊กตาพาฝันค่ะ พ้อกันอีกแล้วจ้า อันนี้เอื้อยพาย่างจ้า ออกกำลังกาย มา ย่างไปนำเอื้อยเด้อ ออกกำลังกายค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน น้องชมพู่เอื้อยกะเพิ่นนั้นต้องไปโรงซ่อมค่ะ เพิ่นสตาร์ทบ่ติด มื้อเช้านี่ก็สตาร์ทยากยากก็เลย แต่ว่าแฟนเอามาสตาร์ทก็ใช้ได้ แต่เวลาขี่ไปแล้วสินี่ เวลาเอื้อยไปสตาร์ทอยู่ ถ้าเอื้อยไปจ่ายของจ่ายแต่แล้วสิ เพิ่นสิบ่สตาร์ทสิค่ะ ก็ต้องเอาไปอันเข้าโรงให้เพิ่นปรับเพื่อ แฟนเอื้อยก็เอาไปเทื่อนึงแล้วเด้อค่ะ เอาไปให้เพิ่นเช็คเฮอก็บ่ได้มีปัญหาเด้ วันนี้เพิ่นขี่ไปขี่มาเพิ่นสตาร์ทบ่ติด เพิ่นว่าอันน้ำมันท่วม ว่าเอื้อยอันเอาอันเซอร์อันเวลาสตาร์ทเร่งคันเร่งเยอะ เพิ่นก็เลยอันนั้น ก็เมื่อวานก่อนก็เพิ่นซ่อมเฮอค่ะ เพิ่นก็สตาร์ทบ่มีปัญหา มื้อนี้เพิ่นเป็นอีกละ เอื้อยก็เลยบ่ได้เอาเพิ่นออกมานำ อันนี้ก็ย่างกันไปนำกันกันเนาะ กับเอื้อยเนาะค่ะเนาะ สไตล์ง่ายๆ ค่ะ แบบสไตล์เอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็ย่างแล้วก็เบิ่งก็พอดีถ่ายอันนั้นต้นอันนี่ค่ะ รามอนมันก็จะออกมาเต็มนึงเลยนี่ ออกดอก บางที่ก็ออกดอก นี่เอื้อยก็ถ่ายเรียบร้อยเด้นี่ค่ะ เบิ่งอันนี้ค่ะ ผึ้งตอม ผึ้งตอมดอกพรามอน บรามอนนะคะ แต่มันมีหนามหลายเด้ แต่มันเป็นนะคะ พันมาเอ็ดแจมก็แซ่บค่ะ วิตามินนี่ล้นเหลือ ถ้าไปเก็บกะทาสักหน่อยกะ เพิ่นก็แก่แล้วก็มันสิเป็นสีม่วงช้ำๆ นะคะ หวานแซ่บ กินก็แซ่บ กินก็แซ่บ เอ็ดแจมก็แซ่บค่ะ แล้วก็ไปเคี่ยวก็ใส่อันกวนเสื้อน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นทำ บางทีเพิ่นก็ไปเอ็ดซอส ซอสใส่ไอศกรีมได้ เอ็ดซอสใส่อันพวกอาหารก็ใช้ได้ค่ะ แล้วแต่เฮานะประยุกต์ใช้ บางท่าน บางคนมันก็บ่เก็บค่ะ มันก็ซื้อเอา แต่ว่าตุ๊กตานี่ชอบเก็บอยู่ ลางปีที่แล้วก็ไปเก็บได้กระคุนึง เอามาอันเคี่ยวแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ มันเป็นอันวิตามินสูงอะนะ มาพอเป็นตาถ่ายเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดูก็เถอะ เบิ่งนี่ พ่อแม่เอ้ย ย่างมาเนี่ยเต็มปิ๊กค่ะเนี่ยนี่ เบิ่งแมลงจักเผิ้งจักเตอเต็มค่ะ นี่ค่ะ ข้างหลังเอ้ยนี่ก็พรามอนเต็มหมดเลยนี่ค่ะ เอา อันนี้เอ้ยตุ๊กตาพาฝันพาย่างออกกำลังกายค่ะ เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้า